เบาหวานสามร้อยนะฮะซึ่งปกติจะอยู่ที่ไม่เกินเท่าไหร่ครับอาจารย์อำไพครับ
ก็ไม่ควรจะเกินร้อยสามสิบนะคะ ผู้หญิงอาจจะต้องต่ำกว่าหน่อยหนึ่ง
ร้อย
อืม
ประมาณ
ยี่สิบ
เลยนะครับเป็นเรื่องที่คนไทย ร้อยละเก้าสิบเนี่ย
หมอจะบอกว่า เก่งเนาะมีอะไรเยอะหมดเลยในร่างกายเนี่ยเบาหวานก็เยอะความดันก็เยอะ
เออ เออ
น้ำหนักก็มาก
เออ
อยู่ได้บิม ก็เปลี่ยน
แล้ว
เออตาสำคัญมากอยากจะบอกคนที่เป็นเบาหวานว่า ถ้าต้องตรวจตาตลอดเวลาเพราะถ้าจอประสาทตาเสื่อมแล้วไม่มีทางรักษาหายเลยเกาะสีชังมีคนตาบอดถึงสี่ห้าคนแล้ว
นี่คุณหมอ เพราะบอก
น้ำตาลในเลือดที่สูงเนี่ยมันจะไปทำลาย เซลล์ได้ไม่ว่าจะไปตามปลายประสาทที่จริงบริเวณถ้าที่ตาแล้วมันก็ยังทำให้เกิดการชาปลายนิ้วปลายเท้าอะไร
ชาชา
อืมอืมกินยามาเป็นสิบปี
ด้วยอันเนี้ย
สิบสามปีอ่ะ แล้วอนาคตมีล้างไตด้วยเนี่ย
พอทานไปได้สักเดือนหนึ่งใช่ไหมฮะ
อ่า
เดือนหนึ่งน้ำตาลลด
น้ำตาลลด ลดเหลือร้อยห้าสิบ
เริ่มเชื่อเลยไหม
เชื่อรู้สึกว่าเออ เราน่าจะเจอ อย่างที่ป้าเขาบอกนะยาวิเศษอะนะตอนเนี้ยร้อยยี่สิบหรือร้อยสี่ร้อยห้าไม่ใช่ร้อยสี่ห้าสิบนะ
อืมอืม
ร้อยสี่ร้อยห้าเออ
หนึ่งศูนย์สี่หนึ่งศูนย์ห้า
อยู่มาประมาณหกเดือนละ
คุณหมอตรวจเลือดแล้วมีสารตกค้างไหม
ไม่มี
ไม่มีอย่างอื่นผิดปกติเลยนะ
เออ
อยู่ๆก็เกิดอาการย่อบ่อยไปหาหมอหมอตรวจว่าเออคุณเป็นโรคเบาหวานนะเช็ดเช็ดดูก็ขึ้นร้อยแปดสิบหมอก็ให้ยากินตอนแรก
นะฮะ ครับ
หมอตรวจว่าว่าเป็นความดันความดันขึ้น
อ้าว ครับ
ก็ปวดท้องหมอหมอว่าเป็นกระเพาะ
เออ
อ้าวให้ยากระเพาะกิน
อ้าว
เป็นไขมันในเลือดกินยาไขมันในเลือดต่อพอกินกินเสร็จประมาณหกปีกว่าหมอตรวจว่าคุณก็เดคุณกินยาไม่ได้แล้วนะคุณไตมันเสื่อม
อ้าว อ้าว
หมอหมอว่าไตคุณมันเสื่อมวันละสองเข็ม
เหมือนพวกติดยาเลยนะ
เมื่อพอติดยาเลย
เลย
สี่ปีฉีดตลอดนะ
โอ้โห
ไม่ขาดเลยสี่ปีพาไป มากินพอกินกระปุกแรก รู้สึกตัวมาเบาขึ้นถึงนอนก็ไม่เมื่อยไม่อะไรเข้ากระปุกที่สองก็ อ๋อทำไมว่าดีขึ้นดีหมดทุกอย่างแล้วของอื่นนะปวดเมื่อยนี้ดีหมดดีขึ้นน้ำตาลตอนนี้ไปไปตรวจก็วันที่สิบเอ็ดที่แล้วนี่
เออ อือฮะ
แปดสิบเจ็ดตั้งแต่เจอกับบินไม่ไม่เคยกินเลยยานุเอาอันนี้อย่างเดียว
ทุกวันนี้นี่ปกติละ
ปกติแล้วตอนนี้
น้ำตาลเหลือ
นะแปดสิบเจ็ด
ความดัน
ความดันร้อยสาม
ร้อยสาม เกรียงไกรเป็นเบาหวานมากี่ปีครับ
ครับสวัสดีครับ เกิดแผลที่นิ้ว
แผลที่นิ้วเท้า
ที่นิ้วนิ้วเท้าข้างซ้าย
ครับ
น่าเกลียดมาก <laughs> ไปพบแพทย์แพทย์บอกว่าคุณเป็นเบาหวานแล้วมีเท้ามันเกิดอาการบวมด้วย
อ๋อ
ครับขอ
น้ำตาลสูงเท่าไหร่ฮะตอนนั้น
ตอนนั้นก็สองสองร้อยกว่า นอนโรงพยาบาลนี่ประมาณเกือบเกือบเจ็ดเดือน ไม่อยากตายโรงพยาบาลนะครับ ขอกลับบ้านกินอาหารเสริมตัวนี้ประมาณสามวันผมทานข้าวได้
อ่าได้ได้ได้บิมของเราเข้าไป
เนี่ย ตัวนี้มกราผมหายแล้ว
เฮ้ย อยู่โรงพยาบาลเจ็ดเดือนไม่ดีขึ้นท้ายมารู้จักกับบิม
ไม่
ก็ลองทาน
ประมาณห้าเดือน
ห้าเดือนนี้แผลเป็นยังไงฮะ
ไม่มีเลย
หายสนิทเลยเหรอ
ครับ
มี
กรรมพันธุ์
เป็นกรรมพัน
คุณแม่เป็น
ธุ์คุณแม่เป็นกรรมพันธุ์นะฮะอ่ะ
ครับ ลูกทั้งหมดเป็นหมดเลยทุกคน
แล้ว
ผมเชื่อว่า ความดันเนี่ยลดลง ความดันคงจะลดลง
อืม
แล้วก็ไขมันในเลือดก็จะลดลงด้วย
ครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับผู้ที่ใช้แคปซูลสีฟ้าในเวลาเป็นเวลาต่อเนื่อง
โรคเบาหวานนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นโรคที่ยอดฮิตอันดับต้นๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาทราบสาเหตุของโรคเบาหวานกันก่อนเลยนะคะ ตอนนี้ปลายอยู่กับหัวหน้าคณะนักวิจัย Operation บิม นะคะ ซึ่งท่านเป็นประธานบริหารบริษัท Asian Phytoceutical จำกัดมหาชน หรือว่า แอปโก้ นะคะ ท่านศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์วิริยะจิตราค่ะ สวัสดีค่ะ สาเหตุของโรคเบาหวานค่ะอาจารย์ว่าเกิดจากอะไรคะ กรรมพันธุ์หรือว่าวิธีการรับประทานอาหารการดำเนินชีวิตคะอาจารย์
ครับ ผมอะไรหลายคนอาจจะไม่เข้าใจนะคำว่าเบาหวานมันหมายถึงอะไร
ค่ะ
เบา
ถึงเรียกว่าเบาหวานใช่ไหมคะ
เออ เบาก็คือปัสสาวะนั่นแหละนะฮะ
อ๋อค่ะ
ก็เบาแล้วก็ออกมาหวานอ่าพอหวานเนี่ยเราจะเห็นนะมดมันไปตอมนะ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้เบาหวานแล้วเบาหวานมันเกิดขึ้นจากอะไร สาเหตุที่หวานผิดปกตินั้นก็เพราะว่าบริโภคอาหารของเรา
ค่ะ
มีอาหารหวานมากเกินไป หรือขณะเดียวกันก็การเผาผลาญอาหารหวานเนี่ยมันไม่ได้มีประสิทธิภาพเท่าที่ควร ในเลือดของเราเนี่ยมันจะควรจะมีระดับน้ำตาลปกติทุกคนฮอร์โมนซึ่งอยู่ในเลือด แล้วก็จะมีหน้าที่พาเอาน้ำตาลโมเลกุลน้ำตาลในเลือดเนี่ยป้อนเข้าไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายเซลล์ส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ
ค่ะ
น้ำตาลก็จะอยู่เหลืออยู่ในเลือด เมื่อเป็นเช่นนี้เราก็จะมีอาการเบาหวานนะครับอีกไม่สามารถพาน้ำตาลซึ่งอยู่ในเลือดไปเลี้ยงตามเซลล์ส่วนต่างๆของร่างกายได้ กรณีนี้ก็เกิดขึ้นเนื่องจากว่ามีการดื้อสองตาลก็จะอยู่ในเลือด แล้วก็เกิดอาการเบาหวาน ที่สาเหตุมันมาจากจาก beta cell ที่อยู่ที่ตับอ่อนนะครับ ซึ่งเป็นอวัยวะที่จะหลั่งแต่กรณีคนที่เป็นเบาหวาน
ค่ะ
ร่างกายของเรา มีอาการแพ้ภูมิตัวเอง แพ้ภูมิตัวเองอย่างไร แพ้ภูมิตัวเองเกิดขึ้นเนื่องจากว่ามีการหลั่งสารต้านทานโรค สารแพ้ภูมิสร้างภูมิคุ้มกันมากเกินไป
ค่ะ
อย่างกรณีนี้ก็คือสร้างสาร ที เอ็น เอฟ อัลฟา อินเตอร์ แล้วก็ interferon gamma สารสองตัวเนี่ยเป็นสารซึ่งสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเรา แต่ในกลุ่มคนที่เป็นเบาหวานมันมากเกินไป มันก็เริ่มเริ่มเป็นปัญหากับเราละ
ค่ะ
เป็นปัญหาอย่างไร สิ่งแรกที่ที่มากที่สุดก็คือมันเริ่มไปทำลายตับอ่อน บริเวณที่มี beta cell เมื่อตับอ่อนถูกทำลายถูกโจมตีในที่สุดเลือดของเราก็จะมีน้ำตาลมากขึ้นนะเราก็เป็นเบาหวาน
น้ำตาลมากค่ะ
เบาหวานประเภทนี้เนี่ยเป็นเบาหวานประเภทที่หนึ่ง คือเกิดขึ้นจาก ภูมิคุ้มกันในร่างกายมีมากเกินไปและส่วนใหญ่มักจะเป็นกรรมพันธุ์นะฮะก็คือการทำหน้าที่จากการที่มีตับอ่อนถูกทำลายหรือทำงานมากเกินไป
ค่ะ ค่ะ
ในขณะเดียวกันอีกกรณีหนึ่งถึงแม้ว่าตับอ่อนไม่ถูกทำลาย มันยังหลั่งของมันเป็นปกติหรืออาจจะหลั่งมากซะด้วยซ้ำแต่ก็ยังเป็นเบาหวานก็เนื่องจากว่ามันมีการดื้อสารสองตัวที่เราพูดถึง ที เอ็น เอฟ อัลฟาแล้วก็อินเตอร์เฟอรอนแกมมาสองตัวเนี้ยที่ทำลายตับอ่อนเนี่ยบังเอิญมันไปทำให้เกิดภาวะดื้อสามารถพาน้ำตาลโมเลกุลน้ำตาลไปป้อนเซลล์ต่างๆในร่างกายได้มากมีน้อยก็แล้วแต่เนี่ยมันทำงานไม่ได้น้ำตาลก็เหลืออยู่ในเลือดเยอะเราก็เป็นเบาหวาน เบาหวานประเภทนี้เกิดขึ้นจากการนี่คือเบาหวานประเภทที่สองนะครับการดื้อเพราะฉะนั้นสารสองตัว ที เอ็น เอฟ อัลฟา อินเตอร์เฟอรอนแกมมาคือต้นเหตุสำคัญที่มีผลเสียต่อการหลั่งเม็ดเลือดขาวของคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยจะมีสารอีกตัวหนึ่งที่เรียก interleukin สิบเจ็ด มากเกินไป
ค่ะ
ไอสารส่วนนี้ นักภูมิคุ้มกันวิทยาบอกว่าถ้ามันมีมากเกินไปจะทำให้เกิดอาการแพ้ภูมิตัวเองรุนแรงขึ้น เบาหวานเป็นอาการหนึ่งของการแพ้ภูมิตัวเองเมื่อมันมีเยอะ
ค่ะ
เราก็มีอาการแพ้ภูมิตัวเองเกิดขึ้นเบาหวานก็มากขึ้น แล้วเมื่อเรารู้เช่นนี้เราจะต้องทำอย่างไรล่ะ สารสองตัวแรก ที่จะโจมตีตับอ่อนและทำให้ดื้อต่ออินซูลินเราต้องลดมันลงมา สารตัวที่สองที่ทำให้เกิดการแพ้แพ้ภูมิตัวเองมากเกินไปเราก็ต้องลดมันลงมา
ค่ะ
แล้วเราลดมันลงมาได้อย่างไร เราก็ใช้ สารสกัดจากมังคุดจากงาดำจากถั่วเหลืองจากฝรั่งจากบัวบก สูตรที่เราปรุงขึ้นมาแล้ว ให้อาสาสมัครรับประทานสี่แคปซูลต่อวัน เป็นเวลาสิบห้าวัน
ค่ะ
เรามาดูกันคนที่คนกินแคปซูลแป้งในวันที่สิบห้า
ค่ะ
สารสามตัวนี้มันควรจะเป็นปกติเช่นนี้คนที่กินแคปซูลที่เราทำขึ้น วันที่สิบห้าตัวแรกคือ ที เอ็น เอฟ อัลฟามันเหลือแค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ตัวที่สองเหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นิดๆนะฮะตัวที่สาม
ค่ะ
interleukin สิบเจ็ดเหลือแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
สารสามตัวที่มีปัญหาที่เป็นเจ้าปัญหาเนี่ยมันลดลง
ค่ะ ลดลงอืม
เพราะฉะนั้น อาการเบาหวานจะดีขึ้นไหม นะแน่นอนนะครับ
ค่ะ
จะไม่มีใครเลยนะที่ใช้แล้วจะไม่ช่วย ลดอาการเบาหวานนะครับข้อมูลวิทยาศาสตร์ยืนยันชัดเจน
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเป็นอย่างนี้การโจมตีตับอ่อนก็ลดลงเพราะฉะนั้นตับอ่อนก็เริ่มทำงานได้ดีขึ้นเลือดก็มีมากขึ้นพาเอาน้ำตาลไปป้อนเซลล์ต่างๆในร่างกายมากขึ้น น้ำตาลในเลือดก็มีน้อยลงก็กลับสู่ภาวะปกติอาการเบาหวานก็ดีขึ้น
อืม ค่ะ
ขณะเดียวกันไอ้ตัวที่สองคือ interleukin สิบเจ็ด
ค่ะ
ซึ่งเป็นตัวที่ทำให้เกิดอาการแพ้ภูมิตัวเองอาการของเบาหวานนี่แหละ
ค่ะ
เนี่ยหนึ่งในอาการของแพ้ภูมิตัวเองเมื่อมันลดลงอาการแพ้ภูมิตัวเองมันก็ดีขึ้นอาการเบาหวานโดยรวมก็จะดีขึ้น นี่คือ
กระบวนการทางวิทยาศาสตร์
การกระบวนการทางวิทยาศาสตร์
ค่ะ
คือการปรับปรับภูมิคุ้มกันในร่างกายหรือที่เรียกว่าภูมิ ให้มันสมดุลนะ
ค่ะ
เมื่อภูมิสมดุลเกิดขึ้นแล้วอาการเบาหวานของเราก็จะ ลดลงมานะครับและในที่สุดเมื่อมันเกิดสมดุลจริงๆเราก็จะดูแลสุขภาพของเราได้เหมือนคนปกติแต่ก็ต้องบอกว่า เราต้องไม่ลืมว่าอาการเบาหวานเนี่ยมันเป็นกรรมพันธุ์
อืม
หลายๆคนจะเข้าใจว่ารักษาได้ควบคุมมันได้นะฮะ
อืม
แล้วถ้ามันสำคัญอย่างไรอ่ะปัจจุบันมันก็มีผลิตภัณฑ์ซึ่งควบคุมเบาหวานอยู่ได้ลดเบาหวานอยู่ได้แต่เราก็มักจะได้ยินเนาะทำลายที่ตับแล้วก็ขับออกที่ไต
อืม
ตับก็ทำงานหนักไตก็ทำงานมากๆในที่สุดก็เกิดภาวะไตวายนะครับ
อืม อืม
คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยจะเสียชีวิตจากไตวายไตวายมันก็ทำให้ตายไวนะฮะการที่ทำให้เกิดการเสียชีวิตก็คือโรคหัวใจ
อืม อืม
นะฮะ มันมาเป็นชุดผลิตภัณฑ์ที่สามารถลดน้ำตาลได้
ค่ะ
มันก็ควรจะเป็นผลิตภัณฑ์ซึ่งปลอดภัยแล้วก็เชื่อเราจะลดน้ำตาลได้สักวันหนึ่งไตของเราจะพังหรือเปล่า
อืม
สักวันหนึ่งจะมีผลข้างเคียงอย่างอื่นเกิดขึ้นหรือเปล่า ผมเชื่อว่าวิธีการวิธีนี้จะเป็นวิธีการที่ดูแลเบาหวานที่ถูกต้องที่สุด แล้วคณะนักวิจัยก็มีความภาคภูมิใจในงานนี้ แล้วก็อยากจะมอบให้เป็นมรดกของคนไทย
ค่ะ ก็จากที่อาจารย์ได้บอกเล่านะคะ ก็เป็นเรื่องของการปรับภูมิสมดุลนะคะ กับปัญหาสุขภาพคือเรื่องเบาหวานนะคะ